สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมะปรางวินิสาค่ะ วันนี้หนูจะมาดูกระเป๋าตังค์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ที่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะ ยากจังอ่ะ นี่ค่ะเป็นแบงค์100เลยนะคะ อันนี้ก็เหรียญค่ะ นะคะ อันนี้ก็กระเป๋าตังค์เดี๋ยวเรา ลองเก็บให้ดูนะคะ พับใส่ได้แต่ แล้วก็แบงค์100ต้องพับแบบนี้ เสียบใส่ แล้วเราจะมาที่แม่มาดูหนูถ่ายคลิป จากกุชชี่ อยาก เดี๋ยวเราท่องตอนให้ดูซิว่าตอนเราไปซื้อ กระเป๋าตังค์ เราอะเจอขนมวาซาบิไหมโอเคเริ่มเลย วาซาบิมาที่อุ่นบนชิกวัดเกมูชัยนนท์นะคะจิบูชาในชาวอาชีแล้วก็จาฮิเรโซบีเอไปอีกแล้วบีเอไปอีกแล้ว แม่ แม่ หนูท่องเร็วไหม <laughs> บายบายจุ๊บจุ๊บ ไปกันเลยบัก พัสวัสมาทิกหุ่นพลสติวัฒน์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 20.